ข่าวกีฬาวันนี้ ข่าวแรก เจมส์ วอร์ดพราวส์ เป็นนักเตะเซาแธมป์ตัน อายุก็ปาไป ยี่สิบแปด ปีแล้วล่ะ แต่ฝีเท้าก็ยังเก่งอยู่เลย เตะฟรีคิกเก่ง รายเนี้ยเขาตั้งราคาไว้ ห้าสิบ ล้านปอนด์ ทีมต่างๆก็อยากได้ โดยเฉพาะลิเวอร์พูลก็อยากได้เหมือนกัน แต่ว่าลิเวอร์พูลเขาอยากจ่ายแค่ ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ เพื่อมาใช้ในการเตะฟรีคิกด้วย ช่วยเทรนต์อาร์โนลด์อีกอีกแรงหนึ่ง เพราะว่าเจมส์ วอร์ดพราวส์เนี่ยเขาเตะฟรีคิกเก่ง เห็นทีไรเตะฟรีคิกทีไรเข้าทุกลูกเลย แล้วก็ติดทีมชาติอังกฤษมาแล้วด้วย อายุมากไปนิดนึง ยี่สิบแปด ปี แต่ว่าฝีเท้าก็ยังเก่ง สามารถเตะฟรีคิกได้ หรือยังยังส่งลูกสวยๆให้กับกองหน้าเตะเข้าประตูได้เหมือนกัน คนนี้น่าจะลองมาอยู่ลิเวอร์พูลนะ แต่ว่าอนาคตแมวมองจะว่าไง ส่วนอีกรายหนึ่งเป็นนักเตะเซาแธมป์ตันเหมือนกัน โรเมโอ ลาเวีย คนนี้ฝีเท้าดี วิ่งเร็ว ครองบอลดี ถ้าเกิดว่าลิเวอร์พูลพลาดตูราม อาจจะหันมาทาบลาเวียก็ได้ เพราะว่าเซาแธมป์ตันตกชั้นไปแล้ว ราคาค่าตัวอาจจะไม่แพงมากสำหรับลาเวียคนนี้ รออนาคตว่าเขาจะมาอยู่ลิเวอร์พูลหรือเปล่า ต้องตามดูนะคะ ว่ารายนี้จะอยู่ลิเวอร์พูลไหม มาลิเวอร์พูลไหม ส่วนอีกคนนี้โคนาเต้ เขาได้กล่าวไว้ว่าตูรามนั้นเป็นเหมือนน้องชายแท้ๆ ถ้ามาอยู่ลิเวอร์พูลแล้ว เขาจะดูจะดูแลตูรามอย่างดีเหมือนน้องชายแท้ๆเลย เขาจะอาจจะให้เจอร์เก้นคล็อปพยายามติดต่อนี้เพื่อที่จะซื้อตัวตูรามนี้มาให้ได้ เพื่อเสริมความแข็งแกร่งให้กับลิเวอร์พูล นักเตะลิเวอร์พูลอีกท่านหนึ่งคือคาวินแรมซี่ คนเนี้ยซื้อมาใหม่ มาที่มาแล้วก็มาบาดเจ็บ ไม่ได้ใช้งานเลย มารักษาตัวพอหายปุ๊บ ก็ไปให้คนอื่น ให้ทีมอื่นเขายืมตัวทีมเบรตันนอตยืมตัวไปละหนึ่งฤดูกาล ถ้าเก่งกลับมาเจอเก้นคล็อปอาจมาใช้งานก็ได้เป็นไปได้สูง เพราะรายนี้ฝีเท้าดี อนาคต เพราะว่าอายุเขายังน้อยอยู่ ส่วนเจมิลเนอร์ออกจากลิเวอร์พูลไปแล้ว ตอนนี้สวมชุดไบรตัน ราคาค่าตัวเท่าไหร่ไม่รู้แหละ เพราะว่าเขาหมดสัญญากับลิเวอร์พูลไปแล้ว แต่ตอนนี้ก็จดสัญญากับไบรตันน่ะ ในข่าวอ่ะเขาว่าถึง สองพันยี่สิบสี่ เลย อ่า ความเป็นไปได้สูง แต่ว่าข่าวนี้ไม่รู้ข่าวจริงหรือเปล่า ต้องรอตามในอนาคตดูว่าไบรตันเขาตกลงว่าถึง สองพันยี่สิบสี่ หรือเปล่า ตามข่าวนี้ไหม ถ้าชอบข่าวสารนี้ให้กด subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ